สวัสดีครับ เอ โตโยต้าสงขลานะครับสำนักงานใหญ่ครับที่หาดใหญ่ในนะฮะ ก็วันนี้ครับส่งมอบรถนะฮะให้ตัวเอง <laughs> ก็คันนี้นะครับซื้อใช้เองนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีของ เอ นะฮะ ก็วันนี้จะพานะครับมาชมนะฮะเบื้องต้นซึ่งตัวนี้นะครับเป็น ATIV นะครับตัวใหม่นะฮะรุ่น Smart เอ ก็ได้มีทำรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับตอนเปิดตัวนะฮะตอนนี้ก็พอดีว่าติดงานยุ่งนิดนึงนะครับก็กำลังจะทำนะครับในส่วนของตัว ATIV นะครับรุ่นต่อๆไปนะครับให้ได้ชมกันเพื่อเปรียบเทียบนะครับได้ง่ายขึ้น วันนี้ก็จะพามาชมนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่ามีโอกาสนะเดี๋ยว A จะ หรือว่ามีเวลานะครับ A จะทำนะครับในส่วนของรีวิวการใช้งานนะฮะเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ก็คันนี้ครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ จะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ก็ถือว่าออปชันนะครับครบครันนะครับสำหรับตัวนี้ตัวนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime นะฮะ แต่ว่าตัวนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ กระจังหน้าดำเงานะครับ ในส่วนของ ตัวที่เป็น ช่องนะครับรีดลมนะฮะในบริเวณกันชนด้านหน้าเนี่ยสำหรับรุ่น Smart นะฮะจะเป็นสีดำด้านนะครับผม ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็ก แบบเดียวกันทุกรุ่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นะครับ ก็เคยได้รีวิวไปแล้วนะฮะ มาพร้อมกับตัวโลโก้โตโยต้านะครับหกสิบปีนะครับเฉพาะปีนี้นะฮะ ที่เป็นโลโก้โตโยต้านะครับหกสิบปี ก็ถือว่า สวยงามครับสำหรับสีนี้นะครับสีนี้จะเป็นสีเทานะฮะ อ่า เดี๋ยวพาชมภายในนิดนึงครับ กุญแจจะเป็นกุญแจ smart keyless นะฮะทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปแบบกุญแจนิดนึงนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าเปิดปิดประตูนะครับเราแค่ใช้นะครับปลายนิ้วสัมผัสนะฮะเราก็สามารถเปิดปิดประตูได้แล้ว นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น Smart นะครับ ก็จะมีความต่างนะครับเหมือนกับคลิปรีวิวก่อนหน้านะฮะ อ่าเป็นเบาะหนังนะครับสลับผ้า ตอนนี้กำลังหาโอกาสนะครับแล้วก็กำลังหา รุ่นพรีเมียมนะฮะแล้วก็ premium luxury มารีวิวนะครับพอดีว่าตอนนี้ก็จะมีติดงานออกบูธนะครับที่งานเกษตรภาคใต้นะครับ ก็เลยยังไม่มีรถให้รีวิวนะฮะ พื้นที่จำกัดนิดนึงครับผม คันนี้ก็ซื้อไว้ใช้เองนะครับ ช่องนะครับชาร์จไฟให้นะครับสองช่องด้านหลัง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ออปชันนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย เอ ค่อยมาลงลึกนะครับ หรือว่ามาลง detail ให้นะครับ ในส่วนของพวกออปชันอย่างเช่นพวกการแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับต่างๆของตัวรถ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้อง record บันทึกหน้าให้มานะครับ มาพร้อมตั้งแต่โรงงานเลย แบบที่เห็นอยู่นี้คือแบบที่มาจากโรงงานนะครับผม ยังไม่ได้ทำการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยากได้โปรโมชั่นนะครับ แบบจัดเต็มสามารถทักหา เอ ได้นะครับ ช่องทางด้านล่างของคลิปวิดีโอเช่นเคยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ